มาดูการแก้ปัญหาครับแอร์ยี่ห้อนี้ครับ กับอาการที่มันกระพริบแบบนี้นะครับกระพริบแบบนี้สังเกตว่ากดรีโมทนะครับกดเปิด ไม่ติดนะฮะไม่ติดวิธีการแก้ปัญหาให้ทำอย่างนี้นะครับอันดับแรกครับเอารีโมทมานะครับ แล้วก็หา อะไรแข็งๆแหลมๆเล็กๆนะปากกาดินสอก็ได้นะครับหรือว่าเศษไม้ก็ได้นะครับจิ้มตรงคำว่าเช็คตรงนี้นะครับคือเลื่อนฝารีโมทออกมาให้สุดนะครับมันอยู่ด้านล่าง เช็คแบบนี้นะฮะคลิกหนึ่งจิ้มหนึ่งครั้งนะฮะ พอจิ้มเสร็จปุ๊บนะครับที่ตัวรีโมท จะขึ้น00นะฮะแล้วก็ เอารีโมทเนี่ย ไป เล็งกับแอร์นะฮะแล้วกดปุ่ม on นะฮะปุ่มขึ้น on นะครับเรื่อยๆนะฮะ พอมาดังติ๊ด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 แบบนี้นะครับ กดคำว่า clear นะฮะ CLR ปุ่มนี้นะครับปุ่มนี้ หลังจากนั้นครับ กดปิดนะครับปิดหนึ่งครั้ง นะครับพอปิดหนึ่งครั้งเสร็จปุ๊บทีนี้ ก็เปิดอีกทีนึงครับ ทำงานแล้วครับ ทำงานปกติแล้วครับแล้วก็ปิด ฝารีโมท เห็นไหมฮะ ง่ายๆ ลองทำดูครับ เอาลองดู